มันไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกดีเท่าตอนไปคนเดียวครั้งแรกเลย ไปเจอคลิปหนึ่งมานะคะ เขาเขียนว่าเรามักจะออกเดินทางคนเดียวเพื่อตามหาความรู้สึกของการไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรก ซึ่งเห็นด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไม่ว่าเราจะไปคนเดียวกี่ครั้งนะ หรือมันรู้สึกดีแค่ไหน มันไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกดีเท่าตอนไปคนเดียวครั้งแรกเลยอะเราจำได้ว่าครั้งแรกที่เราไปคนเดียวค่ะ เราไปสิงคโปร์ คือถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆอะสิงคโปร์คือมันไม่ได้มีอะไรใช่ไหมแต่เราตื่นเต้นมาก มันทำให้เรารู้สึกแบบว้าวไปหมดอะแค่เดินซูเปอร์มาร์เก็ตอะก็ว้าวแล้วเพราะมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันไม่เหมือนบ้านเราอะหรือสวนสาธารณะเขาเราแบบสังเกตไปหมดเลยว่าเฮ้ยเขามีสนามเด็กเล่นเยอะเนาะแปลว่าเขาเด็กเยอะแน่เลย หรือว่าเขามีร้านอาหารแบบนี้เยอะหนอแปลว่าคนประเทศนี้น่าจะเยอะเนอะอะไรเงี้ยสนใจไปซะทุกอย่างอะแล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากกับไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเราแบบแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้จริงๆในครั้งแรกอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าครั้งที่สองครั้งที่สามการไปคนเดียวมันจะมันจะรู้สึกดีอะนะแต่มันก็ไม่มีครั้งไหนที่รู้สึกดีเท่าครั้งแรกจริงๆก็เลยยังคงอยากให้ทุกคนได้มีความรู้สึกนี้ไปด้วยกันนะคะ